สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่อง มื้อนี้หมอรวยมาตามแนวทางแม่หมุนเด้อนะครับ
แม่หมุนแม่หอยเลย
แม่หมุนนี่ล่ะ พอดีแม่หอยก็อยู่ ได้ยินว่าแม่หอยว่ามีโชคนะครับ เพิ่นได้เงินหล่นเงินเหี่ย เพิ่นว่า แต่เก่าคนได้เก็บเงินหล่นเงินเหี่ยได้ แต่เก่ามีโชค บางคนเอาเลขท้ายไปซื้อก็ถืกฮอดสามตัว
เงินใบร้อยเอ็ดเดียว
ว่างวดก่อนน่ะข่อยได้ใบ 20 ก็ออกอันเลขท้ายสามตัว
เต้ งวดก่อนน่ะ
เออ
เอาเป็นวางไหน
บ่มาถามเนาะ
เออ ถามมาเนาะ
เออ ก็ถามฝันบ่ ก็มันจะว่าบ่
เขาได้ไหม เขาบ่ได้ฝัน
โอ้ ต้องถามตัวอย่างหมดเด้
เขาได้เป็นเงินเป็นใบเงิน
แสดงถ้าบ่ได้ถามว่าได้เงินเหี่ยบ่ บ่ได้ว่าจั่งซั่นเนาะ
เออ
เอางวดนี้เจ้าเก็บได้แบงค์ร้อยเด้อ
เออ เก็บได้แบงค์ร้อย เลขท้ายมันอัน 765
นั่นนี่ใบเงินก็อยู่นำมันนี่เบิ่งใบหน้า
เด้ เอาแม่มาเบิ่ง แม่มาเบิ่งแม่ ผมนึกว่าไปซื้อแล้ว
ข้างหน้ามันก็มีแม่รวย
เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งเอา ไอ้หอยงวดก่อนเพิ่นเก็บแบงค์ 20 ได้ว่าถืกฮอดสามตัวเพิ่นว่าซั่นนะครับ งวดนี้เพิ่นได้แบงค์ร้อยมาเพิ่นเสี่ยงไว้เพิ่นว่า
นี่
เลขออกแล้วเพิ่นจั่งสิซื้อซั่น เอาเนาะ
เลขออกมา
เออ
โชคลาภเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ
เดี๋ยวๆ อันนี้นี่
765
765 นะครับ เลขสามตัวเนาะ
ตั้งเบาเมา
เออ 765 อีหลี เอางวดก่อนจะถึงได้แบงค์ 20 ดอกอีหลีเด้อ
ออกตัว แต่ว่ามันออกเลขท้ายอันสามตัว
ออกสามตัวท้ายนะ
เออ
อ๋อ ซั่นเนาะ
เขาก็ซื้อลอตเตอรี่เบิ่งนำ
เอานะครับ แต่เขาคนเก็บเงินเหี่ยได้ก็มีโชคอยู่ดอก แต่ว่ามันมีเรื่องแปลกอยู่บ้านนี่ น้าเมาก็มาบอกเลขตัวซ้ำตัวเดียวกัน ก็เลยถามป้าต่อเนาะ สวัสดีครับแม่หมุน
สวัสดีจ้าพี่น้อง อยู่ยังไดกินไดเนาะ ถืกเลขดูนะบ่เนาะ
บ่ได้สัมภาษณ์แม่หมุนโดนเหรอ เอาผสมปูนเครื่องคู่ป้า
<laughs>
เอาว่าเป็นยังนะครับ
เออ เออ
เต็มคู่โลด เอาเต็มคู่เลย มันบ่พอ พ่อยมกำลังก่อสร้างนะครับ เอาป้ากำลังผสมปูนเด้อครับ ถามความฝันเพิ่นไปนำ
กำลังก่อสร้างพี่น้องเอ้ย อยากมีโชคมีลาภคือกันแล้วนี่ก็เลย
คือว่าไงเมาอัน กลายไปบอกเลขแต่ป้า
เออ ป้าสิไปขึ้นไปลงอวนละ ลาวก็กายมาหั่นละ กายมาหั่น เลยถามลาว โอ้ย จ้าเมา ไปฮอดมื้อแล้วเด้อ เออ อัน 65 ได้เอี้ยพะนะ เออ 65 แม่นบ่ล่ะเฒ่า แม่น กายไปนี่จักว่าสองว่าขึ้นมาบอกใหม่
เออ
คันสิเจ้าสิซื้อสามตัวเอาเก้าใส่เด้อเอี้ยพะนะ แล้วก็คือเฮาได้เด้อ
ธรรมดาเราเป็นสิเราจำคนบ่ค่อยได้เด้อ
บ่ บัดนี้จื่อได้ ไอ้หมุนตัวนี้พะนะ
เออ เออ
เออ เออ บอกรถเอี้ยสิซื้อบักส้มให้กินพะนะ
แล้วบอกสามตัวเป็น เออ 965 เนาะ
965 เด้อเอี้ยพะนะ
คือว่าป้ามีอัน QC อยู่โรงงานเพิ่น เลขแม่นแม่น
แล้วถืกห้างวดแล้ว
ห้างวดซ้อนน่ะ
ห้างวดซ้อน ถืกเลขสามตัวพร้อม
ล่าสุดนี่สามตัวเลยป้า
เพิ่นซื้อเลขสามตัวเพิ่นถืก 500 ว่าหั่น 500 เงิน บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
เออ เป็น QC โรงงานเหรอ
QC อยู่โรงงาน เพิ่นก็บ่บอกไผดอก เพิ่นเลยมานั่งวัดอวนอยู่หั่น
เออ
มานั่งวัดอวนนำป้า ป้าก็เลยสะออนโชคลาภเพิ่นหลายเลยถามเพิ่น ผู้หัวหน้าเอ้ย โผดภายมันเป็นหยังน้องวดนี้ เลขที่แม่เพิ่นนะ จ้า เลขก็มีเขียนให้ แม่ตัดเล่นเอาเด้อเพิ่นนะ เขียนให้ 035 แม่พี่น้อง
035
แดงจ้วยๆ อยู่
ต้องปากกาสีแดงเขียนให้เลยแต่ว่า
เขียนให้ยังมีสีแดง
ปกติเรา
เด้อ น้องเพิ่นถืกสามตัวนี่ต่อกันนี่
ที่ โอ้ คักเด้อป้า
เออ
สามตัวต่อกันเนี่ย
แต่ว่างวดของหันเพิ่นถืก 500 ทุกเที่ยเพิ่นถืกแต่ 300 300 เงิน เลขสามตัวน่ะ
งวดว่าเพิ่นมั่นใจแฮง
งวดนี้เพิ่นก็บอกคู่เดียวนั่นล่ะ คู่เดียวเพิ่นย้ายเป็นสามเพิ่นว่า
เออ เลขสามตัวเขาก็ตัดสามหางล่ะป้า แต่ว่างวดก่อนถืกสามตัวตรง
สามตัวตรง
แหม ถืกตั้ง 500 เงินพี่น้อง
เลขเพิ่นบ่หลายเด้ มีคู่เดียวล่ะ แต่ว่ามันย้ายออก
แม่นแม่น ป๊าด ก่อนหน้านั้นก็ถืกฮอดสามตัวมาอีกก็มีอยู่
นี่จ้ะ
แต่ว่าถืก 300
ถืก 300 เลขสามตัวงวดก่อน งวดก่อนๆ นั่น
เออ เออ
งวดว่าหันก็ถืกสามตัวตรง 500 เลย เพิ่นได้เงินมาหน่อยมัน
มี
เลยสะออนเพิ่น เพิ่นมานั่งนำพอดีป้าก็เลยบ่ถามบ่ได้
แม่นเพิ่นเราบ่บอกเด้ ป้าก็เป็นคนบอกเก่งเนี่ย
เออ
เลยบอกถืกคอแล้วเนาะ โอ้ย พี่น้องเลยโชคหมานนำเด้อ
ว่าอยากให้พี่น้องโชคหมานนำ โชคหมานเด้อพี่น้องเอ้ย
เอฟซีก็ถามหาหลายอยู่แม่บุญ ว่าบ่เห็นจักเทื่อซั่น
แม่น <laughs> ก็อยากให้พี่น้องถืกเนาะ
เออ ครับ
คันบ่ถืกหลายก็อยากอายออกให้หลานเด้อ ย่านหลานบ่ ท่านวัดตัวเนาะ
มีเพิ่มตัวแล้วว่าป้า มันเป็นแนวทาง
แนวทาง
เขาจะมาเขาจะมาซื้อ บ่มาเขาจะก็มาซื้อ
เบิ่งใส่กันเนาะ
ครับ
แต่เลขบ่าวเมานี่มันก็ไปโค้งกันกับเลขเจ๊หอยเด้อล่ะ
เอา
เจ๊หอยมัน 765 เนาะ
ครับ
ของบ่าวเมานี่มัน 965
เอาสรุปว่างวดนี้ แม่หมุนเนาะ สรุปว่าแม่หมุนได้เลข QC มา
เลข QC กับเลขพ่อใหญ่เมา
เพิ่นถืกสามโตมาสองสามเทื่อแล้ว ล่าสุดนี่ถืก 500 เนาะป้าเนาะ
ล่าสุดที่มันออกทดตัวแล้วหันแล้วถืก 500 เป๊ะๆ เลย
ป๊าด
อันนี้เลยถามเล่า
เราก็ต้องให้
ถามบ่ได้สะออนดวงเพิ่น
สะออนดวงเด้อ อ้าว พี่น้องส่งมานำเรื่องวันนี้ 035 เด้อนะครับ เป็นเลข QC ลงอวนนะครับ
เฮาก็ตัดเล่นเอา ตัดเล่นนำ
แม่หมุนเราได้มา หมอรวยมาถามท่วมจังหวะพอดีแล้วให้มานะครับ 035 นะครับ ตัวเดียวแข็งๆ เขาก็ตัดเอา 03 35 แล้วก็
คน
05 นะครับ ตัวเน้นคือ 35 เด้อนะครับ แต่ว่าเลขแม่หอยนี่ เงินเฮียนี่ 765 เฮียเมามาบอกแม่หมุนนี่ 965 เด้อนะครับ ก็ตามนี้ล่ะ
65 ว่าเอาไปพิจารณาญาณเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันแม่น
ลองมันเพิ่นจักงวดนะครับ
เป็นลาง
035 เด้อนะครับ งวดนี้กิน QC เพิ่นถือประจำจนป้าอดบ่ได้มาแบ่งปัน เพิ่นก็บ่บอกไผเด้ นี่เพิ่นก็บ่บอกไผเด้ อันนี้พอดีป้าเราโทษจะว่าเพิ่นบ้านเล่นน้ำมาป้าเนาะ
เพิ่นมา
วัดอวน
ถามเพิ่น
ไก่โชคให้มันนะครับ เลข QC เพิ่นให้มานะครับ 035 เพิ่นถืกสามตัวมาก็หลายเที่ยแล้วนะครับ งวดนี้ก็เป็นดวงเฮาล่ะ เอ้า โอ้ย โชคสิหมานกันได้ดอก ลองเบิ่งเด้อนะครับ
โปรดภัยเฮาเนาะ
035 นะครับ
มันแม่นเบิ่งเอา ฟังเอา
03 35 แล้วก็
35
05 นะครับ ให้โชคให้หมานนะครับ นำกัน
ก็ส่งใจดี แพงอยู่
เสียงดังขึ้นหน่อยพี่น้อง พ่อย่อมกำลังเฮ็ดเฮียนนะครับ เฮียนนาเพิ่นนะครับ <laughs> แม่หมุนกำลังว่าสิมาเฮ็ดเฮียนอยู่นะ
นอนนาพุ่นล่ะพี่น้อง
นอนนาปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ
ถ้าอันเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นสงสาร มานอนนาจักครึ่งปีกัน
เด้ เอานะครับ วันนี้โดนๆ จะได้เลขแม่หมุน ได้มาก็ได้มาเลขที่เด็ดเลย เลขสามตัวถือมาหลายงวดแล้วนะครับ งวดนี้
เพิ่นถืกมาสามตัวอีหลีเลย
เออ
ป้าสะออนเพิ่นแม่ป้า ถืกอัน 200 อันถืกเลขสองตัวก็ 300
ถืกสามตัวต่างหาก 300
เลขสามตัวถืก 500 เลขสองตัวถืก 300
ของงวดมันหันเนี่ย
เออ
ตัว
72
สวรรค์เนาะ
272 ติ
เอางวดนี้ก็ลองเบิ่งนำเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับ
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฮะมันแม่น
เลข QC นะ เลขแม่หมุนได้มาแบ่งปันนะครับเด้อนะครับ
เขียนให้กับปากกาแดงอย่างดี
ให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คน ผู้ใดโชคหมานก็อย่าลืมแม่หมุนเด้อนะครับ
เด้อ บุญค้ำบุญชู บุญยูบุญซอย คือทุกคนละผู้มีดวง
เอาก็สรุปว่างวดนี้มีเลขแม่หอยเนาะ เก็บเงินเฮียได้ 765 น้าเมา 965 เออ แม่หมุนได้จาก QC มา 035 เด้อนะครับ เขาเจ้าถืกสามตัวมาห้างวดแล้วซั่น
มาแรงเด้อพี่น้องเด้อ
หามาแรงแม่หมุนว่า เพิ่นก็เลยวงให้ 35 เด้อนะครับ สำหรับแนวทางแม่หมุนในงวดนี้ ให้โชคให้หมานนะครับเพิ่น น้องกระปุ่นควักมือไวๆ แล้วฝันดีเด้น้องกระปุ่น <laughs> เอาอย่าลืมนะครับเนาะ เลข QC เพิ่นถืกมาจักงวดแท้ป้า ห้างวดบ่
ห้างวด
สามตัวจักงวดแล้ว
สามตัวสองเที่ย
สองเที่ยแล้ว ว้าด พี่น้องสอนดวงเพิ่นเนาะ
สอนดวงละป้าเลยอดถามเพิ่นบ่ได้ล่ะ โปรดภัยในหัวหน้าว่าซั่นดอก เลขติแม่พะนะ มึงหนูเขียนให้
ใจดีเนาะ
035 แดงจึ่งขึ่งอยู่
เอา
ตัดเล่นนำแน่เด้อแม่
โอ้ นี่
ตัดเล่นนำแน่
เอฟซีโชคมัน
03 อีแม่ก็ซื้อนำแน่พะนะ
ครับ ให้โชคให้มันทั่วช่องเนาะ ให้ยกช่องเด้อนะครับ
ผู้ใดเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ให้มีโชคมีชัยเด้อพี่น้องเด้อ
สุขสุขคนเนาะ
เออ สุขสุขคน
อ้าวนะครับ หมอรวยก็ได้มากันเลข
เออ
เลขสร้างวัด ผีมาบอกสร้าง 35 36 ไหม เออ มาตรงกัน
คิวคือกันนั่นล่ะ ฝันดี ห้วยเขโพดซื้อเลข
เอาพี่น้อง ตัดสินใจแน่นๆ นะครับ
เออ
เอาตัวใดก็จัดไป
คันเฮาสิมีโชคฝันดีรถดอกมื้อแลงหักหน่อไม้ เอา เป๊ะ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 
โชคมันครับ โชคมัน
ได้ปลาเต็มของเด้อพี่น้อง ฝันมื้อแลง